วิธีการใช้งาน E-Voucher Mono Max สุดยอดหนังดี ซีรีส์ดัง พากย์ไทยครบทุกเรื่อง หลังจากที่เราเข้า Applicationmoomall เรากดคำว่า e-voucher เพื่อเข้าสู่หน้าการซื้อ e-voucher ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอ e-voucher ทั้งหมดนะคะ ที่เข้ามาเป็น partner กับ moomall ซึ่งเราสามารถกดสั่งซื้อนะคะ ได้จากการกด Top Banner ค่ะ หรือจะใช้อีกวิธีด้วยการกดค้นหาที่ช่องค้นหานะคะ เพียงกดคำว่า Mono เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ ก็จะเจอ e-voucher จาก Monomax เหมือนกันค่ะ e-voucher Monomax มีให้เราเลือกซื้อ 3 แพ็กเกจ 3 ราคาค่ะ ซึ่งบางท่านอาจจะลองเลือกที่แพ็กเกจ 2 เดือนเพื่อเป็นการเริ่มต้นก่อนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นการชำระเงินเรากดที่ตรวจสอบรายการสั่งซื้อนะคะ ก็จะพบ e-voucher ทั้งหมดที่เราซื้อ จากนั้นเราเลือก e-voucher ของทาง Monomax ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือกดเปิดใช้งานค่ะ แล้วก็กดตกลงนะคะ จากนั้นนะคะก็จะโชว์รหัส e-voucher หรือรหัสบัตรกำนัลนะคะ เราสามารถกดฟีเจอร์คำว่าคัดลอกโค้ดเพื่อนำไปใช้ที่แอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ของทาง Monomax ได้ค่ะ ซึ่ง Applicationmoomall ก็สร้างทางลัดไว้ให้ทุกคนที่ปุ่ม Shop Link ค่ะ ปุ่ม Shop Link จะพาทุกคนมาที่หน้าเว็บไซต์ของการกรอกรหัสเติมวันใช้งาน Monomax นะคะ แต่ใครที่เข้าสู่ระบบไปแล้วก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้สามารถนำโค้ดมาใส่ตรงช่องรหัสเติมวันใช้งานและกดยอมรับเงื่อนไขกดรับสิทธิ์ใช้งานได้เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะคะ หรือว่ายังไม่ได้สร้าง Account ไว้สำหรับใช้งาน Monomax เนาะอาจจะต้อง ลงทะเบียนแล้วก็ เข้าสู่ระบบก่อนที่จะนำรหัสมาใส่นะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว เราเลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่างนะคะ เราจะพบกับคำว่ามีรหัสโปรโมชั่นเติมวันใช้งาน แอดมินขอแนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับทุกๆแพ็กเกจเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ดังนี้ 1 เลย ดูหนังซีรีส์ไม่จำกัดตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับ 1 Account สามารถดูได้พร้อมกันถึง 5 อุปกรณ์ เราสามารถสมัคร Account หนึ่งนะคะ ซื้อแพ็กเกจหนึ่งสามารถแชร์ดูได้ทั้งครอบครัวเลย ไม่ว่าจะเป็นดูในโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต iPad หรือว่าจะเป็นทีวีที่เป็นสมาร์ททีวีนะคะ หรือว่าบ้านไหนมี Android Box ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชัน Monomax แล้วเข้าสู่ระบบการใช้งานเพื่อดูหนังซีรีส์หรือกีฬาหรือการ์ตูนได้ไม่จำกัดด้วยคุณภาพภาพคมชัดระดับ Full HD นะคะ แถมยังมีพากย์ไทยครบทุกเรื่องเลยด้วย และแน่นอนว่าไม่มีโฆษณามาคั่นให้เรารู้สึกขัดใจในการรับชมอีกด้วยค่ะ ซึ่งต่อไปเราจะนำรหัสคูปองหรือ voucher code นะคะ มาใช้งานตรงที่คำว่ามีรหัสโปรโมชั่นเติมวันใช้งานคลิกที่นี่ จากนั้นวางรหัสคูปองนะคะ ที่ช่องเติมวันใช้งาน จากนั้นกดยอมรับเงื่อนไขและกดรับสิทธิ์ค่ะ เมื่อกดรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอก็จะแสดงรายละเอียดแพ็กเกจของคุณเลยนะคะ ว่าจะได้รับวันใช้งาน 60 วัน และแพ็กเกจจะหมดอายุในวันที่เท่าไหร่นะคะ และจะสะดวกมากขึ้นไปอีกถ้าหากเรารับชมผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Mono Max ได้ที่ Google Play และ App Store ค่ะ อย่าลืม Like and Share และแนะนำเพื่อนๆให้มาสะสม MP และรับความบันเทิงไปด้วยกันนะคะ